ารย์ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะ
สาธุ
หมูมั่นผ่องพุทธนะคะ ก็จะขอรายงานอาจารย์ค่ะ ตั้งแต่ก่อนเจออาจารย์ จำได้ว่าตอนไปสวนสามอะค่ะ มีความรู้สึก ได้ยินธรรมะของอาจารย์แล้วมันกระเทาะหูเรามากเลยว่าเอ้ยมันใช่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จะชอบไปนั่งอยู่ข้างหน้าเหมือนกล้าไปนั่งเงี้ยค่ะ แต่พอยิ่งเข้ามาเรื่อยๆมันรู้สึกตัวเองยิ่ง เห็นตัวเองชั่วขึ้นเรื่อยๆมันก็ค่อยหลบอาจารย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ไม่ค่อยกล้าเข้ามามันเหมือนเห็นทุกข์เห็นอะไรเยอะโดยเฉพาะ มาที่นี่ ไอ้กิเลสอัตตาโลกธรรมเหมือนมันขุดมาแล้ว10 ปี20 ปีเนี่ยเพิ่งมาเห็นที่นี่เนี่ยแบบชัดมาก แล้วมันแรงเยอะมากเลยค่ะ ก็ทุกข์มากทุกข์ที่เห็นตัวเองทุกข์อะค่ะ มันก็เหนื่อยแต่ว่า ก็มีพี่น้องแล้วก็ทุกๆคนช่วย ให้ผ่านไปได้บางวันผ่านได้บ้างไม่ได้บ้างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่เห็นชัดช่วงนี้จะเป็นเรื่องความโลภ ที่มัน ไม่ว่าจะถามหรือว่าแคะกิเลสยังไงมันก็กลับมาที่ความโลภ โลภตลอดโลภดีโลภทุกอย่างดีกับตัวเองกับคนอื่นเงี้ยค่ะ ก็ แล้วก็เห็นตัวเองว่าโลกธรรมของเราเนี่ยมันทำร้ายเราเยอะเยอะมากๆมันทำให้เราแบบ มันเสียพลังงานนะคะกับการที่จะต้อง อยู่กับไอ้กิเลสตัวนี้ค่ะก็ฝึกอยู่ว่าจะเจรจากับโลกธรรมตัวเองยังไงต้อง ลดกิเลสแบบไหนยอมตัวไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขอ ตั้งศีลว่าจะทำดีทำเท่าที่ทำได้แล้วก็จะไม่เอา จะเอาประโยชน์จากทุกสิ่งที่เข้ามาเท่าที่ทำได้คือหนูมีอีกตัวหนึ่งที่ยึดแรงอะค่ะเวลาตั้งศีลก็ยึดอีกยึดแบบยึดต้นทุกข์ ก็เลยขอตั้งแบบว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่ว่าก็จะภาคเพียรต่อไปเพราะว่า มันทุกข์มามากแล้วอะค่ะ มันก็ยังรู้สึกข้างในมันไม่ค่อยเด็ดขาดมันเหมือนมันยังมีอะไรค้างๆอยู่แต่ว่า ก็คิดว่าจะสู้ไปกับพี่น้องนะคะเพราะว่าอาจารย์กับพี่น้องก็อดทนแล้วก็ภาคเพียรมา เป็นตัวอย่างที่ดีให้พวกเรานะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสาธุค่ะ
สาธุ เชิญ
ค่ะก็